เบลล่าจะไปไหนอะเบลล่าวันเนี้ย ฮะเบลล่า เบลล่าหนูจะไปไหนวันเนี้ย หืม เบลล่าจะไปไหน ฮะ
Come on.
เร็ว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 คนเก่ง
Fucking hell. Nei, nu Bella. Kom hit.
โอ้ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วฝนตกแล้วเพิ่นสิได้อวยขึ้นเมื่อละเตียนี่ บ่คือแล้วมันนี่บ่คือแล้ว มาได้แค่เครื่องทาง เบลล่ากลับบ้านแล้วเบลล่าฝนตกแล้ว กลับบ้านกลับบ้านเร็วเร็วเร็วฝนตกแล้ว we go home กลับบ้านกลับบ้านฝนตกฝนตก เจอคู่ต่อสู้แล้วเบลล่า เบลล่าอย่าไปขาเขาเด้อ อย่าไปยุ่งกับเขานะเบลล่านะอย่าไปยุ่งกับเขานะ ห้ามไปยุ่งกับเขาเลยนะ เออทักทายกันนาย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  นายไปยุ่งกับเขาอย่าเชียวนะเบลล่าอย่านะไม่ได้นะ ห้ามเลยนะ ห้ามเลยนะห้ามไปยุ่งกับเขานะแค่ทักทายกันแค่นั้นก็พอ ยางลงเขามาพี่น้องมาพอ <laughs> แกะ ดูดูดู ดูมันจ้องเขามันจ้องเขาแต่บ่เฮ็ดหยังดอกบ่กัดเขาดอกจ้องเขาซื่อๆไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะอย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะ โดนตีนะ ไม่ได้เลยนะเบลล่านะ ห้ามเลยนะ ห้ามเลยนะ อย่านะอย่านะอย่าไปยุ่งกับเขานะ บ่กล้าดอกพี่น้องบ่กล้า ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยนะ โดนดีเลยถ้าไปยุ่งกับเขาอ่ะ มามามานี่เอามาเอามาให้แม่เร็ว ไปถือกลับบ้านเลย กลับบ้านเนาะ ไป ชอบเหลือเกินของชอบเนี่ย ฟิงกระยันตะ ไปเก็บไว้ที่บ้านเราเนาะ ไว้ไปเที่ยวใหม่พรุ่งนี้เราค่อยออกมาด้วย เอาไปเก็บบ้านในบ้านนะ เดินเร็วๆเดินเร็วๆฝนตกแล้ว เข้าบ้านแล้ว เอามาเอาเข้าบ้านเลย เอามา ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน เอาเข้ามาเอามาเก็บไว้ในบ้านเลย เอามาเอาเข้ามา เอามานี่ เอามาเก็บเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้เอาไปใหม่ เอาเข้ามา เอามานี่นี่ เก็บไว้ตรงนี้ เก็บดีๆนู่นไปเก็บตรงนู้น